ขณะที่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคำร้องเลือกตั้ง 2 กุมภาโมฆะหรือไม่นะคะ ขณะที่นักวิชาการรัฐศาสตร์ยืนยันนะคะว่าระยะเวลาที่ต้องเรียกประชุมรัฐสภาภายใน 30 วันไม่มีสภาพบังคับค่ะ นายพรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ชี้แจงเรื่องผลกระทบจากการไม่สามารถเปิดประชุมสภาได้ภายใน 30 วันนับจากวันเลือกตั้งในเพจสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยว่าตามหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วระยะเวลาที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญอาจแบ่งออกเป็นได้2ประเภทหลักๆด้วยกันประเภทที่1ระยะเวลาบังคับหรือระยะเวลาผูกพันซึ่งระยะเวลาประเภทนี้ส่งผลให้ต้องมีการกระทำตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้มิฉะนั้นอาจก่อให้เกิดผลทางกฎหมายทางหนึ่งทางใดตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เช่นมาตรา 146 ของรัฐธรรมนูญที่มีการบัญญัติให้วุฒิสภาต้องพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วให้เสร็จภายใน 60 วันมิฉะนั้นให้ถือว่าวุฒิสภาได้ให้ความเห็นชอบแล้วเป็นต้นประเภทที่ 2 คือระยะเวลาเร่งรัดหรือระยะเวลาแนะนำระยะเวลาประเภทนี้แตกต่างจากระยะ เวลาประเภทแรกกล่าวคือเป็นระยะเวลาที่ในสายตาของนักกฎหมายรัฐธรรมนูญแนะนำให้ต้องมีการกระทำการตามระยะเวลาดังกล่าวจะเป็นการเหมาะสมแต่รัฐธรรมนูญหาได้มีกำหนดว่าหากมิได้กระทำการตามระยะเวลาดังกล่าวแล้วจะนำไปสู่ผลทางกฎหมายอย่างไรเช่นมาตรา 303 ของรัฐธรรมนูญที่ได้ให้มีการกำหนดระยะเวลาให้มีการตราพระราชบัญญัติต่างๆให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กำหนดเป็นต้นหรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นระยะเวลาประเภทไม่มีสภาพบังคับทางรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดกรณีของมาตรา 127 ตามหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วจึงจัดอยู่ในระยะเวลาประเภทที่ 2 นั่นคือระยะเวลาเร่งรัดหรือระยะเวลาแนะนำไม่ได้ส่งผลให้รัฐบาลรักษาการต้องสิ้นสภาพโดยสิ่งที่พึงต้องกระทำขณะนี้คือคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องรีบดำเนินการการจัดการเลือกตั้งให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเพื่อที่จะได้นำไปสู่การประชุมรัฐสภาเพื่อจัดตั้งฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งชุดใหม่เข้ามาทำการบริหารราชการแผ่นดินตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญต่อไปส่วนความพยายามให้มีการตีความการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะผู้ตรวจการแผ่นดินได้พิจารณาคำร้องของนายกิติพลกมลธรรมวงศ์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ขอให้พิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 244 วงเล็บ 1 วงเล็บคอควายประกอบมาตรา 245 มีรายละเอียด 4 ข้อตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นควรส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยค่ะ